เป้าประเด็นใหญ่ที่หลายคนจับตามองคือเรื่องของสวเนี่ยแหละคุณผู้ชมว่าพรุ่งนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของการให้เสียงสนับสนุนแค่ไหนอย่างไร
ครับ
แต่ที่ทางทางการเมืองต้องบอกว่ากลุ่มที่เคลื่อนไหวรอบนอกเนี่ยคุณผู้ชมเข้มข้นเหมือนกันนะ
อืม คือที่ผ่านมาเนี่ย สวเขาก็โดนโดนหนักเหมือนกันนะอืมอืม
ใช่ค่ะคือไปถึงเอาง่ายๆ มีคำว่าธุรกิจสวตามในโลกของโซเชียล
เออ ครับ
ไปถึงญาติ ไปถึงบ้าน ไปถึงครอบครัว
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ย วันนี้วันที่ สิบแปด พรุ่งนี้ สิบเก้า มันเป็นวันสำคัญ เพราะฉะนั้นกลุ่มเคลื่อนไหวแต่ละกลุ่มที่เขาให้การสนับสนุนสว รวมถึงคนที่ต้องบอกว่าเป็นการไม่ลงมติต่างๆเนี่ย
อืม
ตอนนี้คุณผู้ชมมีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะคะ พาคุณผู้ชมไปดูค่ะว่าที่แรกเป็นที่ไหนบ้างที่แรกเป็นที่กลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือว่าศปปสนะคะ ซึ่งนำโดยนายอานนท์กลิ่นแก้วประธานศปปสค่ะ มีการจัดกิจกรรมให้กำลังใจสวที่ทำหน้าที่ปกป้องชาติสถาบัน โดยคุณอานนท์ก็บอกว่าศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันขอให้กำลังใจสมาชิกวุฒิสภายกเว้นสวสิบสามคนที่โหวตให้คุณพิธา
อืม
แล้วก็มีการชูป้ายไม่สนับสนุนคุณพิธาแล้วก็เขียนว่า
ครับ
save มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แฮชแท็กแบบนี้คุณผู้ชม
อืม ครับ
พร้อมกับนางดอกไม้มาให้กำลังใจสวคนที่ไม่ได้โหวตลงมติให้คุณพิธาด้วย
อืม ก็วันนี้เนี่ยความจริงเดินทางมาหลายกลุ่มนะครับ ก็วันนี้เนี่ยที่เดินทางมายังมีกลุ่มกองทัพธรรม กลุ่มจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม กลุ่มพลเมืองอาสาปกป้องแผ่นดิน แล้วก็ประชาชนมีการอ่านแถลงการร่วมกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของให้กำลังใจเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของสว เกี่ยวกับเรื่องของหนึ่งหนึ่งสองด้วยเหมือนกัน นอกจากนี้ยังมีกลุ่มปกป้องเมืองคุ้มเย่าที่เข้าไปยื่นหนังสือถึงประธานวุฒิสภา สมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวนะครับ แล้วก็มีการอ่านอ่านแถลงการ เป็นการแสดงความห่วงใยต่อสมาชิกวุฒิสภาที่ปฏิบัติหน้าที่ภายใต้สภาวะที่กดดันตึงเครียด แล้วก็ขอให้พรุ่งนี้เนี่ยยังขอให้ทางสววุฒิสภาเองตัดสินใจบนหลักธรรมาภิบาล แล้วก็นิติรัฐนิติธรรมต่อไปนะครับก็เป็นเสียงสนับสนุนของกลุ่มที่มาให้กำลังใจสวนะครับ
อืม คุณผู้ชมยังมีเครือข่ายประชาชนรณรงค์ Respect My Vote ค่ะ มีการเข้ายื่นหนังสือถึงประธานสภาผู้แทนราษฎรและรองประธานสภาผู้แทนราษฎร เรียกร้องให้สมาชิกรัฐสภาลงคะแนนเสียงเลือกนายกรัฐมนตรีให้กับผู้ถูกเสนอชื่อโดยพรรคการเมืองที่สามารถรวบรวมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร เพื่อยืนยันหลักการเสียงข้างมากตามระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาแล้วให้หลีกเลี่ยงการลงมติด้วยการงดออกเสียง เนื่องจากว่าการลงมติดังกล่าวนั้นจะเป็นผลให้เสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษฎรถูกขัดขวาง
อืม
และถือว่าเป็นการปฏิเสธผลการเลือกตั้ง มีแต่จะทำให้เกิดทางตันทางการเมือง และทำให้ประเทศไทยอยู่ในภาวะที่ไม่มีรัฐบาลที่มาการที่มาจากการเลือกตั้ง
อืม ครับ
ตอนนี้ก็เป็นสองฝั่งสองฝ่ายค่ะระหว่างการสนับสนุนสวที่ลงมติให้คุณพิธา
อืม
และก็ฝั่งที่ไม่ได้ลงมติให้คุณพิธา
อืม